ครับนี่ก็ มาดูรอบอีกนะครับ นะครับฝนตกนะครับ มีไหมครับ อ๋อมีปลาสลาดตัวหนึ่งนะครับ ก็เต่าตัวหนึ่งนะครับเต่าใหญ่นะครับ นะครับ ปลาสลาดนะครับ โอ้ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกที่ได้กุ้งประจำนะครับ เราจะได้นะครับ น้ำเริ่มแห้งนะครับ มีสองตัวครับ ดูครับ กุ้งสองตัว นะครับ โอ้มีสองตัวครับโอเคครับ โอ้ตรงนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ เดินเข้าไปดูนะครับว่าจะ ได้ไหม ตรงนี้นะครับ นิ่งๆครับน่าจะไม่มี นะครับ ก็ที่ได้ จากรอบสองตัวเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ปล่อยไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ นี่เราก็เอามาลองปล่อยบ่อนี้ดูนะครับ ปล่อยดูว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับ แล้วนะครับ ตัวที่สองครับสองตัว ไม่เจอแล้วนะครับ เผื่อว่ามันจะขยายพันธุ์ในบ่อนี้นะครับ สองตัวนะครับปล่อยไป